กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ หรือว่าพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีกันตอนบ่ายนะครับ ตอนเข้าบ้านนะครับแท็กซี่ไทยเข้าบ้านแล้ววันนี้นะครับ พอดีว่า หลายท่านนะครับ <laughs> ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วเนาะท่านเนาะเอาแต่คลิปรับผู้โดยสารรับเหมาบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพูดคุยเพราะว่า มีหลายท่านนะครับ โทรเข้ามาหาผมนะครับ แล้วก็ได้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามต่างๆนะครับ เกี่ยวกับใบขับขี่ ใบขับขี่บ้าง การเช่ารถบ้าง หาเงินดีไหม ทำใบขับขี่ทำยังไง จะขับแท็กซี่ต้องเริ่มต้นยังไงนะครับ ผมจะค่อยๆไล่ไปทีละเรื่องหลายท่านที่ สอบถามเข้ามานะครับ และก็หาเงินทุกวันนี้ดีไหมอ่าเศรษฐกิจโควิด เพิ่มเพิ่มแบบนี้หมื่นกว่าหมื่นกว่านะครับ ก็หลายท่านนะครับ ได้ได้โทรมาสอบถามแล้วก็ได้ให้ หารถเช่าหาซื้อรถบ้างนะครับ ผมจะ ไล่ไปทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้จะพูดคุยกับท่านนะครับ แล้วก็วันนี้เหลือเงินเท่าไหร่นะครับ สี่ห้าวันหลังจาก คลิปก่อนนะครับ ก็หลายท่านเข้ามา สอบถาม หรือว่าโทรเข้ามานะครับ ผมก็ยังไม่มีโอกาสนะครับ เพราะว่าวันก็เหนื่อยมากนะครับ ก็นอนเลยนะครับ วันนี้ก็คิดว่ามันครึมๆไม่เหนื่อยเท่าไหร่วันนี้นะครับ <coughs> เอาผมมาเริ่ม ใบขับขี่ก่อนแล้วกันนะครับ หลายท่าน เพราะว่าได้ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามผมนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปของแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ท่านจะเห็น พื้นหลังข้างหลังนะครับ เป็นเพื่อนสมาชิกด้วยกันนะครับ ลุงเขาก็ขับแท็กซี่เหมือนกันนะครับ อยู่ ห้องใกล้กันพอดีเลย แต่ลุงคนนี้ เขาออกกลางคืนนะครับ ออกบ่ายนะครับ เข้าบ้านดึกนะครับ แต่สำหรับผมนี่ออกดึกเข้า เข้าบ่ายนะครับ สลับกันผมเข้ามาแกก็จะออกนะครับ แกกะกะบ่ายผมนี่กะเช้านะครับลุงนี่แหละนะครับ เอ่อใบกับทำใบขับขี่แท็กซี่แท็กซี่นะเอ่อจะทำจะขับแท็กซี่เอาง่ายๆนะครับ จะขับแท็กซี่นะครับ ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ หลายท่านที่โทรมาสอบถามผมต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ผมก็เอาประสบการณ์จริงสำหรับผมนะ ความรู้คร่าวๆแล้วกันนะท่านนะ ถ้าท่านถึงขนส่งแล้วท่านท่านค่อยว่ากันใหม่ หมายความว่า ก่อนท่านจะไปทำใบขับขี่เนี่ยเอาผมจะเอาย่อๆให้ท่านให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ เอาอะไรบ้าง ใช้อะไรบ้าง ต้องทำยังไงก่อนแล้วกันนะครับ เอาย่อๆนะครับสำหรับความรู้เบื้องต้นเลยนะครับ เอาแบบสั้นๆนะครับ ไม่ต้องเอา ถ้าจะบอกท่านว่า เอ่อสมัครทางออนไลน์ ผมดูหลายท่านแล้ว มีแต่รุ่น สี่สิบกว่าหกสิบเนี่ย ผมว่า ไม่ได้ว่างั้นวันนี้นะท่านนะ คงจะทำยากครับ เพราะว่าการสมัครออนไลน์ตอนนี้ก็สมัครได้นะครับ ถ้าหลายท่านท่านท่านเก่งโทรศัพท์ หรือท่านเป็นอย่างเงี้ยท่านก็ลอง search แอปเข้ามานะครับ จะเป็นแอป D ดี แอล ที นะครับ ดี แอล ที นะครับ เป็นแอป search เข้าไปเลยนะ ดี แอล ที มันจะเป็นแอปขนส่งขึ้นมาเลยนะครับ ท่านก็กรอกตามข้อมูล ท่านที่จะทำใบขับขี่แล้วกันนะครับ ผมบอกแค่แอปนี้นะ แต่หลายท่านผมคิดว่า ไม่เท่ากับที่ ไปทำเองแล้วกันนะ ผมว่าผมบอกท่านเนี่ย ผมว่าท่านทำไม่ทำทำไม่เป็นเอาง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะยุ่งยากสำหรับคนอายุเยอะนะครับ บางทีท่านอาจจะ ให้ลูกให้หลานทำก็ได้ถ้าท่านทำเป็นนะอ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่าท่าน เราไม่ต้องใช้แอปแล้วกัน เอาแบบประสบการณ์แล้วไปทำเองเลยนะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับ ท่านก็ เอ่อต้องไป เขาเรียกอะไรล่ะ กองพิสูจน์หลักฐานนะท่านนะเออกองพิสูจน์หลักฐาน ทำใบขับขี่เนี่ยท่านต้องไปกองพิสูจน์หลักฐาน อันดับแรกเลย ไปทำประวัตินะครับไปทำประวัติไว้นะครับ ไปทำประวัติไว้แล้วก็เอาบัตรสำเนาบัตรประชาชนเอาบัตรประชาชนนี่แหละไปให้เขาเองนั่นแหละท่าน กองพิสูจน์หลักฐานท่านอยู่ต่างจังหวัดท่านก็ไปกองพิสูจน์หลักฐานนั่นท่านที่จังหวัดนั่นแหละท่านก็ search เข้าไปดูแล้วกัน แต่ที่นี่น่าจะเป็นกรุงเทพนี่น่าจะเป็นกองกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือเปล่านะท่านนะที่นี่นะถ้าผมต่างจังหวัดก็สมมติร้อยเอ็ดหรืออุบลอะไรแล้วแต่เนี่ยก็จะเป็นกองพิสูจน์หลักฐานฐานนะครับมีทุกที่ ไปกองพิสูจน์หลักฐาน ไปบอกเขาว่า จะมาทำใบขับขี่นะครับเขาจะเช็คประวัติให้เรานะท่านนะเขาจะเช็คประวัติให้เรานะครับ ท่านจะเช็คประวัติให้เราปุ๊บ เขาจะพิมพ์ลายนิ้วมือเราสิบนิ้วนะครับพิมพ์ลายนิ้วมือ ก็ไม่เกินยี่สิบวันนะท่านนะตัวนี้ไม่เกินยี่สิบวันนะครับเขาจะแจ้งทาง เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะครับหรือว่าโทรมาหาเรานะครับแล้วแต่ทางเขานะครับเขาจะโทรมาแจ้งเรา แต่จริงๆแล้วก็ไม่ถึงยี่สิบวันหรอกประมาณสิบกว่าวันนี่แหละเขาจะโทรมาแจ้งเราหรือว่า เอส เอ็ม เอส นะครับนะครับ พอได้ปุ๊บเขานัดท่านไปเอามาปุ๊บเขาจะใส่ซองมาให้เรา เราก็เอาตัวเนี้ย ไปไปไปขอใบเนี้ยไปขอใบรับรองแพทย์นะครับ ทำใบขับขี่ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าทุกอย่างนะครับ อันดับแรกท่านต้องมีใบรับรองแพทย์นะท่านนะ แล้วก็ใบรับรองแพทย์นะครับไปขอมา ไปแนบคู่กับใบพิสูจน์หลักฐานนะครับ ที่ท่านได้มาที่ กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยแล้วแต่เขาจะส่งให้ท่านแล้วกันนะครับเขาจะตรวจประวัติท่านนะ แต่ถ้าถ้าท่านถ้าท่าน บางทีเขาจะส่งมาให้เราบางทีเขาก็จะให้เราไปเอาเองนะ ถ้าถามว่าเราอยู่ตรงไหนตรงเนี้ยสมมติว่าตอนนั้นผมไปทำอยู่ที่อุบลนะไปขอที่อุบลไปทำใบขับขี่ที่อุบล ผมเขาส่งมาให้ผมที่ร้อยเอ็ดอ่าที่ที่ร้อยเอ็ดเลยนะครับที่ที่สถานี สถานี เอ้ยอันนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้นนั้นอันนั้นไปต่อใบขับขี่นะครับอันนั้นไปต่อใบขับขี่ ก็ไปขอใบไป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 เอาใบอะไรเลยเขาเรียกที่สนมานะครับโอ้อันนั้นใบขับขี่หายอันนั้นใบขับขี่หายขอโทษครับขอโทษคนละเรื่องอันนั้นใบขับขี่หายต้องไปแจ้งความนะครับที่สนที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ไปเอาที่ที่อุบลนะครับไปเอามาปุ๊บแล้วก็มาใบรับรองแพทย์ปุ๊บ ท่านก็ที่นี่ ท่านก็เอาบัตรประชาชน บัตรประชาชนกับใบที่ท่านได้มาใบรับรองแพทย์กับใบพิสูจน์หลักฐาน ไปยื่นบัตรคิวที่ขนส่งนะท่านนะ เรียกบัตรคิวแล้วก็เขาจะทำ ก่อนท่านจะไป ยื่นบัตรคิว ท่านก็ถ่ายรูป ครึ่งโหลสองนิ้วนะครับสองนิ้ว ครึ่งโหลนี่หกใบ เขาใช้สามใบนะครับเขาใช้สามใบ สองนิ้วนะท่านนะเพื่อท่านจะไปทำบัตรเหลืองนะครับท่านบัตรเหลืองสองนิ้วนะครับ สองนิ้วสามใบนะครับเพื่อจะยื่นให้เขาแต่ทำเราถ่ายมาไว้ครึ่งโหลนั่นแหละนะครับ ส่วนทำรูป บัตรที่หน้ารถไม่มีแล้วแหละมันเป็นบัตรคล้ายๆบัตรสมาร์ทการ์ดใช่ไหมล่ะท่านที่ปริ้นออกมาเลย ท่านไปผมแนะนำนะครับให้แต่งแต่งตัวให้เรียบร้อยหรือว่า ใส่เสื้อสีฟ้าจะดีกว่านะท่านนะใส่เสื้อสีฟ้าหรือว่าแจ็คเก็ตคลุมเข้าไปนะครับเพราะว่าถ่ายรูปจะเป็นบัตรสมาร์ทการ์ดสกรีนเข้ามานะครับ ส่วนสารรูปนั้นเขาจะเอาติดบัตรติดหน้ารถบัตรเหลืองแล้วกันนะท่านนะ พอไปปุ๊บก็เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วแล้วแนะนำไปปุ๊บ เขาก็จะให้เราไป สอบ คล้ายๆว่า จะมีกี่ขั้นตอนล่ะผมไล่ไม่ออกนะจะมีประมาณว่า ไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองให้เราเหยียบนะครับเหยียบวัดสายตาก่อนนะครับแล้วเรียกเขาเรียกวัดสายตานะครับวัดสายตาแล้วก็ เหลืองเขียวแดงแล้วก็ให้เราดึงเป็นไม้สั้นไม้ยาวมัดแทกนี่แหละ สามครั้งเนี่ยมาวัดกันว่ามันจะตรงไหมเท่านั้นเท่านั้นแหละครับแล้วก็ให้ปิดตาซ้ายนับดูเลขปิดตาขวานับดูเลขเนี่ยว่าเลขเลขอะไรเลขอะไรนะครับแล้วก็ให้เราอ่าน บอร์ดเลขสีนะสีก็จะคละกันไว้เจ็ดสีอ่ะมันจะมีตัวเลขในบอร์ด นะครับ <laughs> ที่จริงผมบอร์ดสีนะครับ ผมมีอยู่สิบข้อนี่ผมอ่านได้แค่แปดอ่านไปอ่านมาผมก็จำก็เอาที่จริงผมตาบอดสีมาตลอดเลยนะผมผมพูดตรงๆเลยนะ ตาบอดสีนี่อ่านไม่ได้เลยนะครับผมก็จำเอาว่าเลขนี้เขาเรียกอะไรไปยืนดู <laughs> มีเลขอะไรพี่อันนี้เลขอะไรจำเอาต่อคิวกันอ่านนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ต้องใช้เทคนิคนะท่านนะถ้าท่านตาบอดสีนะครับผมแนะนำเลย <laughs> นะครับแล้วก็อันนี้ปุ๊บ พอเรียบร้อยปุ๊บ เขาก็ถามเราว่าเราไปทำอะไรนะเอานี่ไปยื่นมันจะมีโต๊ะเขาไล่ถ้าท่านไปถึงขนส่งท่านไม่ต้องกลัวนะท่านนะเขาจะแนะนำให้ท่านไปจุดนี้จุดนี้แล้วยื่นเอกสารก็ไปตามเขานั่นแหละท่านนะเอาตามที่เห็นเลยนะตามที่บอกที่ผมเคยทำเลย ยื่นไปปุ๊บ ทำใบขับขี่สาธารณะค่ะข้อสอบก็จะเกี่ยวกับสาธารณะก็จะแตกต่างกันไปกับใบขับขี่ส่วนบุคคลชนิดที่สองทุกประเภทนะครับ แนะนำบอกไว้ก่อนนะว่า สาธารณะขับได้เฉพาะป้ายเหลืองสี่ล้อนะท่านนะ ถ้าส่วนบุคคลเนี่ยถ้าท่านจะมาขับแท็กซี่ท่านก็ต้องทำทำส่วนบุคคลชนิดที่สอง ทุกประเภทนะครับอย่างของผมนี่ชนิดที่สองทุกประเภทขับได้รถทัวร์รถสิบล้อนะครับลงมาน้ำหนัก สามพันห้าร้อย ตันนะครับ เป็นป้ายเหลืองนะครับแต่ท่านทำสาธารณะท่านก็สามารถขับได้แท็กซี่แล้วก็ ถึงสี่ล้อนะครับสี่ล้อป้ายเหลืองนะครับสาธารณะนะครับน้ำหนักไม่เกิน สามพันห้าร้อย ตันขึ้นลงมานะครับ และก็พอท่านได้ปุ๊บเขาจะให้ท่านไปอบรมนะครับไม่เกินสามชั่วโมงหรอกไม่ถึงสามชั่วโมงเขาบอกว่าสามชั่วโมงนั่นแหละแต่ที่จริงไม่ถึงหรอกก็นั่ง เอออกับเขาไปแล้วก็เขาจะให้เราไปสอบนะครับข้อสอบก็ ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ก็มีอยู่ประมาณห้าสิบข้อนะครับก็กลับไปกลับมานั่นแหละถ้าทำไปขี่ไปสาธารณะเขาก็จะให้เรา การรับส่งผู้โดยสารเนี่ยเราควรทำยังไงผู้โดยสารสมมติเขาจะสมมติไม่ให้เราเองนะท่านท่านไปถึงนั่นท่านก็อ่านเจาะก่อนแล้วค่อยไปสอบเขาจะไม่ให้เราอ่านก่อนค่อยสอบนะคร่าวๆแล้วก็ มีอะไรอีก ผมก็ว่ารายรายละเอียดนี้ก็ครบแล้วนะท่านนะท่านใบขับขี่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสาธารณะหรือว่าส่วนบุคคลท่านก็เอาหลักฐานเหมือนกันหมดนะท่านนะที่ผมบอก อย่างแรกๆท่านต้องไปพิสูจน์หลักฐานก่อนไปเพื่อไปขอเขาจะตรวจประวัติเรา แล้วเราค่อยเอาตัวนี้มา แล้วมาแนบเอาใบรับรองแพทย์มาแล้วก็ไปยื่นที่ขนส่งไปที่ขนส่งนะครับแล้วก็อย่าลืม รูปถ่าย สามใบเพราะว่าสองใบให้เราใบหนึ่งเขาจะเอาไว้เก็บไว้กับเขาเอาเป็นประวัตินะครับ คงเข้าใจแล้วนะในจุดนี้นะครับ อะไรอีกเนาะหลายท่าน แท็กซี่นะครับทีนี้เข้ามาเรื่องแท็กซี่ แท็กซี่ทุกวันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำแท็กซี่ขายนะท่านหลายท่านเลยวันนั้น โทรเข้ามาสอบถามผมนะครับ คือเฮียมานพเนี่ยเป็นเถ้าแก่ผมนะครับ เขาทำแท็กซี่ขายช่วงนั้นเป็นโควิดก็คือพูดง่ายๆคือแปดเดือนให้หลัง อ่าผมดาวถูกช่วงนั้นเอาง่ายๆให้คุณเอาไปขับเขาก็ยังไม่เอา ให้คุณเอาไปผ่อนฟรีเขาก็ยังไม่เอา ถามว่าในตอนนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับคุณต้องคิดว่าท่านต้องคิดว่า ในช่วงนั้นกับช่วงนี้มันแตกต่างกันนะครับให้ท่านท่านคิดอย่างนั้นนะ ช่วงนั้นก็คือช่วงแปดเดือนให้หลังนะมันหนักมากใช่ไหมล่ะท่านโควิดรอบรอบสองอ่ะ ห้าหมื่นกว่าหกหมื่นเขากลับบ้านหมดเพื่อนสมาชิกแท็กซี่กลับบ้านหมดผมไม่กลับ พอดีเถ้าแก่เขาเลยมาทำแท็กซี่เออรถมันแบบมันจอดเยอะอย่างเงี้ยเอ้ย แท็กซี่ไทยเองก็เอาไปขับสิเอาเออดาวแค่นี้แค่นี้มันเลยดาวถูกมองเป็นการว่าดาวถูกนะครับ ท่านก็เห็นเห็นที่ผมทำคลิปกันก่อนท่านอาจจะได้ดูว่า จอดอยู่กระทรวงพลังงานช่วงนั้นนะ อ่าสหกรณ์นั้นนะ สีนั้นสีนี้ท่านก็เห็นน่าจะท่านท่านจะได้ดูข่าวแล้วก็ท่านอาจจะได้ดูคลิปติดตามผมจอดเต็มกระทรวงพลังงานนะครับช่วงนั้นนะ นั่นแหละครับ ให้ท่านเอาไปขับท่านก็ยังไม่ขับ วันผมทุกตอนตะกอนนั้นอ่ะวันละห้าร้อยวันละสี่ร้อยอ่ะเหลือเงินเข้าบ้าน คิดดูค่าเช่าวันละสองร้อยอ่ะครับตอนนั้นนะ ตอนนี้มันก็มันก็ดาวไม่ได้แล้วนะท่านนะแล้วก็เถ้าแก่เขาก็ไม่ทำแล้ว ผมก็ มีท่านหนึ่งโทรเข้ามาสองวันก่อนนะครับคุณลุงนี่แหละว่าให้ รถนี่ยังมีไหมอยากดาวแบบนี้ อ๋อไม่มีแล้วนะท่านนะแล้วก็แท็กซี่ไทยนะครับหนึ่งเป็น ทำขับแท็กซี่เนี่ยไม่ได้ขายรถทำแท็กซี่เกี่ยวกับการ รับส่งผู้โดยสารให้ท่านได้ดูแล้วก็ อธิบายเกี่ยวกับการทำใบขับขี่หรือว่าไปไหนมาไหนเกี่ยวกับระบบขนส่งแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารการแจ้งเตือนการกลโกงของผู้โดยสารผมออกมาออกมาแนวนี้นะครับคลิปของผมนะแต่สไตล์ ขนส่งแล้วกันนะครับถ้าถามว่าผม หารถให้ได้ไหมผมรู้จักตรงที่ซื้อรถได้ไหมผมก็พอรู้ครับผมแนะนำได้นะครับอู่ไหนว่างอู่ไหนตรงไหนว่างผมก็แนะนำได้หลายท่านก็ สมมติท่านอยู่รังสิตท่านก็ลองไปหาดูที่รังสิตแถวนั้นนะครับอาจจะดีทุกวันนี้รถเช่าไม่มีนะครับเป็นกะอาจจะน้อยทุกวันนี้เขาควงกันเต็มที่ก็วันละห้าหกร้อยนะครับถ้าเขาแก่เขาเอามาทำเนี่ยเขาเคยได้กะละห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย แล้วเขามาทำขายเนี่ยวันละห้าร้อยเนี่ยแล้วค่างวด เดือนละสองหมื่นกว่าสามหมื่นเขามาทำมันไม่คุ้มนะท่านนะให้ให้เข้าใจเข้าแก่จุดนี้ด้วยมันไม่คุ้มนะครับ อย่างผมนี่ก็ดวงดีหน่อยเอารถช่วงโควิดหนักๆก็ถือว่าเอาใจสู้ช่วงนั้นนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าได้รถดีราคาถูกนะท่านนะทุกวันนี้ไม่ได้แล้วนะอธิบายในจุดนี้ไปนะครับ เรื่องแท็กซี่ก็โอเคนะครับ <coughs> ส่วนหาเงินทุกวันนี้ดีไหมนะครับแท็กซี่ไทยหาเงินทุกวันนี้ผมเฉลี่ยไปเลยนะครับอย่างวันนี้ก็เหลืออยู่เจ็ดร้อยนะครับ <laughs> ออกรถผมเวลาตีสองนะท่านนะอันนี้บ่ายสองแล้วขับรถสิบสองชั่วโมงอ่ะปกติแล้วกันเลยตีไปสิบสองชั่วโมงนะครับถึงจะได้ขนาดนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆก็คือว่าหักทุกอย่างแล้วหักทุกอย่างแล้วค่าเช่าค่ากินค่าแก๊สเข้าบ้านแล้วเป็นเงินเก็บ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับแท็กซี่ไทยและวิ่งรถ อ่าเหลือนะครับเหลือทุกวันนี้นะครับ ก็ท่านก็คำนวณเอานะครับ ก็คือว่าขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนอันดับแรกคือขยันให้มากที่สุดแล้วก็ประหยัดพอได้อันนี้ก็ประหยัดนะครับแต่ทุกวันนี้ก็เริ่มหาที่แต่งรถมาก็ <laughs> เมื่อวานนึงก็หมดไปห้าร้อยไม่รู้ซื้ออะไรมาใส่จ้องจ้องแจ๊กๆนะครับร้อยกว่าร้อยกว่าไปมามันก็หมดไปเองนะครับผมก็ตื้อแต่งโน่นแต่งนี่ <laughs> วิ่งไปขนส่งในขนส่งมองอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> ถึงเวลาเราจะจ้องนะมึงมาตรวจมึงมาตรวจกูเนี่ยมึงจะโดนแน่ขนส่งบอกตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วครับผ่านแล้วครับ ภาษีต่อมาแล้วมิเตอร์ต่อมาแล้วนะครับก็อีกปีหน้านู่นแหละ ก็จะได้ เข้าไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะครับก็บอกแล้วนะว่าอะไรไม่ผ่านโป๊ะสปอยเลอร์หลังก็ไม่ผ่านก็ถอดหมดแล้วตอนไปตรวจนะท่านนะ อ่าทำใบขับขี่ก็บอกแล้ว แท็กซี่ก็บอกแล้วรายได้ก็บอกแล้ว อะไรอีกเนาะนี่เนาะหลายท่าน เรียกเรียกชื่อไว้ไม่ได้อันนี้เนาะ แต่ท่านได้คอมเมนต์เข้ามาอยู่เดี๋ยวผมจะ search เข้าไปดูนะท่านนะ ผมก็พยายามนะท่านหลายท่านที่อยากสอบถามเกี่ยวกับอะไรที่ผมอธิบายได้ ผมบอกได้ผมบอกนะครับ ผมจะไม่เดานะ ถ้าผมเดาเนี่ยถ้าท่านไปรู้ทีหลังเนี่ย มันจะเป็นการที่ผมพูดไม่จริงนะครับผมเป็นคนพูดตรงๆนะครับไม่โกหกนะครับผมไม่มี ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับสปอนเซอร์ทั้งนั้นนะครับผมเป็นคนที่ชอบทำคลิปแล้วก็อยากให้ท่านท่านได้รับรู้เกี่ยวกับการขนส่งนะท่านนะ ฉะนั้นแล้วท่านดูคลิปของผมท่านไม่คิดว่าผมโกหกเลยผมไม่มีอะไรท่านก็ไม่ได้จ้างผมมาพูดไม่มีใครจ้างผมมาพูด ให้มันดูดีนะครับผมมีแต่เอาสิ่งที่ดีๆนะพูดให้ท่านฟังแล้วท่านเอาไปเป็นเกร็ดความรู้สิ่งที่ท่านไม่รู้ท่านก็เอาไปใช้นะครับ ก็มีหลายคนนะครับเกี่ยวกับการหาเงินนะครับผมก็บอกหลายครั้งแล้วว่าหาเงินเนี่ยท่านอย่าไปจอดคุยกันถ้าจอดคุยกันถึงเวลาจะกลับบ้านแล้วก็บ่นว่าไม่มีเงินมันเป็นเรื่องจริงนะครับนะ หลายท่านที่อยากถามว่า ท่านหนึ่งถามถามเข้ามาว่าทำงานอยู่อยากหารายได้เสริมนะครับ อยากหารายหารายได้เสริมก็พอได้นะครับแต่ถ้าท่านจะซื้อแท็กซี่แล้วไปทำงานด้วยผมว่ามันไม่คุ้มนะครับมันเหนื่อยท่านเองนะท่านถ้าท่านจะซื้อแท็กซี่ท่านก็ออกจากงานเลย แต่ถ้าท่านไม่ออกจากงานท่านก็ไปขับขอขับเฉพาะวันหยุดที่อู่เขานะครับวันนั้นก็ได้ ขอเช่าเขาทุกวันนี้รถมันก็คงเยอะอยู่แล้วแหละครับ แต่อู่เฮียสมานกับอู่เฮียมานพเต็มนะครับตอนนี้เต็มนะผมบอกไว้ก่อนนะครับซอยวิภาวดียี่สิบเจ็ดนะครับ ก็ขอบคุณหลายท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเกี่ยวกับการ ไปต่างจังหวัดบ้างแล้วหาเงินบ้างนะครับทุกวันนี้ผมต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่า ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่ได้นะครับถ้าจะออกไป สักตีห้าอย่างเงี้ยเข้าบ้านสักบ่ายสองเงี้ยมันก็ไม่เหลือนะท่านผมคำนวณดูแล้วหลายครั้งแล้วนะครับ มันเหลืออยู่แต่ว่ามันเหลือไม่เยอะนะครับ สามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยมันก็เหลือครับ แต่ทีเราอยากได้อะไรเราก็ไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าเราเหลือออกไป อย่างตีสองเงี้ยผมอาศัยรับงานไลน์แมนนะครับ ไลน์แมนเนี่ยผมได้วันละ อ่า สี่ถึงพันนะครับสี่ร้อยถึงพันนะไล่แล้วแต่สี่ร้อยขั้นต่ำคือสี่ร้อยนะแต่ละวันนะสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยถึงพันนะครับถึงพันนะแต่ละงานแล้วแต่ละแต่ละวันบางวันก็หกงานบางวันก็สี่งานแล้วแต่เที่ยวเที่ยวมากเที่ยวน้อยแล้วก็ระยะมิเตอร์ไกลใกล้นะครับตามมิเตอร์นะครับมันบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าที่ผมออกไปแต่เช้าผมคือไปดักเอางานนะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับ ใบขับขี่อะไรก็เรียบร้อยแล้วเนาะหลายท่านก็ ผมลืมอะไรอีกเนาะนี่เนาะถ้าผมลืมอะไรท่านก็ เข้ามาสอบถามคอมเมนต์ผมได้นะครับ ส่วนซ่อมรถนะครับก็อู่เฮียมานพเหมือนเดิมนะครับระบบโตโยต้าอัลติสเนี่ยหรือว่าหลายท่านเข้ามาสอบถามทำรถเนี่ย ท่านเข้าไปหาเฮียแกได้นะครับ วิภาวดียี่สิบเจ็ดหรือถ้าท่าน หาอู่ไม่เจอท่านโทรมาผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกท่านเองเพราะถ้าท่านถึงเข้าไปถึงในซอยแล้วโทรมาผมก็ได้ถ้าท่านไปไม่ถูก แล้วผมจะบอกท่านเลี้ยวเข้าไปซอยนั้นซอยนี้โอเคนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะผมก็ได้บอกกล่าวเกี่ยวกับการหาเงินแล้วก็ ทำใบขับขี่ นะครับ แล้วก็เกี่ยวระบบ รถลาขับรถนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าบ้านแล้วก็ได้กับคงกับข้าว แล้วก็ เหลือเงินก็อะไรก็บอกท่านไปหมดแล้วก็ถือว่าดีนะครับ ท่านคิดเอานะครับ เหลือวันละห้าถึงเจ็ดร้อยเนี่ย หักค่าใช้จ่ายหมดแล้วนะครับ ค่างวดก็คือจ่ายไปในตัวนะครับ วันหนึ่งผมหักไปแล้วนะครับ ต่อวันนะครับ ค่ากับข้าวผมก็หักไปแล้วนะครับ นั่นคือเงินเหลือนะครับ ท่านเอาการทำงานกับการขับแท็กซี่ไปเปรียบเทียบนะครับ แต่แค่ว่าเราตื่นแต่เช้า ท่านถนัดตรงไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับแท็กซี่อย่างลุงท่านเนี่ย แกก็ถนัดขับกลางคืนนะแต่ผมขับตอนถนัดขับตอนเช้านะครับ มันก็แล้วแต่ท่านชอบ ที่แน่ๆก็คืออย่าลืมขยันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ย้ำคำเดิมนะครับ ขับแท็กซี่อย่าไปคดไปโกงผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารเขาก็ทำมาหากินลำบาก กับเราเหมือนกันนะครับ ให้ท่านหากินโดยสุจริตนะครับ ถึงมันจะได้น้อยแต่เราก็ภูมิใจนะครับ ท่านได้เงินเข้ามา อีกไม่นานเพื่อผมเหรอครับ ผมก็ประสบการณ์จริงมาพูด มันมาอยู่กับเราแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไม่เรื่องนึงก็เรื่องนึงนะครับ สู้เราได้แล้วเงินน้อย แต่มีความสุขก็โอเคแล้วนะท่านนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน โรคภัยไข้เจ็บให้หายไปจากประเทศไทย ดูแลสุขภาพ ให้ห่างไกลจากโควิดด้วยนะครับ เป็นห่วงและ ดูแลสุขภาพ ให้ท่านรวยๆทุกท่าน ท่านที่ ท้อหรือว่าตกงาน ท่านที่ เป็นหนี้เป็นสิน ก็ขอให้สู้ๆ ก็ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ถูกรางวัลข้างเคียงแล้วกันนะครับ ให้ท่านรวยๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง แล้วก็พยายามหา คอนเทนต์คลิปดีๆอื่นๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ กราบสวัสดีครับ